จากศูนย์สู่ล้านพีททำแบบนี้นะคะ วันนี้พีทจะมาเฉลยความลับหนึ่งอย่างที่ทำให้พีท เดินบนโลกออนไลน์ จากวันที่เริ่มจากศูนย์ คุณเชื่อไหมว่า พี่อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า ความฝันไม่เคยมีต้นทุน เป้าหมายไม่เคยมีต้นทุน พลังการตัดสินใจไม่เคยมีต้นทุนดังนั้นพี่อยากให้ทุกคนน่ะ กล้าที่จะใฝ่ฝัน พี่เป็นคนหนึ่งอะที่พี่เคยเป็นแม่บ้านธรรมดา แต่พี่ใฝ่ฝันที่จะอยากจะมีคุณค่า อยากจะเป็นที่รัก อยากจะเป็นผู้นำใฝ่ฝันแบบนั้นมาตลอด แล้วพี่ก็หาวิธีการ แล้วพี่ก็เริ่มลงมือทำ จนวันที่พีทได้ทุกอย่างแบบที่พีทใฝ่ฝันไว้ทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่มากมาย รายได้หกหลัก พีทได้ไปเที่ยวต่างประเทศเดือนเว้นเดือนภายในปีเดียว ทีนี้พี่อยากจะบอกทุกคนคืออะไรรู้ป่ะ เวลาที่คุณกล้าที่จะฝันแล้วอะ ที่มันสำคัญไม่แพ้กันคือคุณต้องกล้าที่จะเชื่อ ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิต หลายคนกล้าฝัน หลายคนกล้าคิด หลายคนกล้าจะลงมือทำ แล้วหลายๆคนก็ ไม่เคยกล้าที่จะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้ พี่อยากให้ทุกคน ลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเอง พี่อยากให้ทุกคน กล้าที่จะฝัน พี่อยากให้ทุกคน ไม่ดูถูกตัวเอง เพราะว่าตัวพีทเองก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรดีกว่าทุกคน พีทมั่นใจ แต่สิ่งที่ทำให้พีทประสบความสำเร็จได้ไว คือการที่พีทเชื่อใจตัวเอง และการที่พีทเชื่อว่าความฝันของพีทมันจะเป็นจริงได้ มันถึงทำให้พีทลงมือทำแบบบ้าคลั่ง โดยที่พีทไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย และไม่ได้ทำให้และพีทไม่เคยคิดที่จะหยุดทำมันเลย